งัดตึงงัดตึงงัดตึงงัดงัดตึงงัดกระตึงงัดตึงงัดงัดตึงงัดตึงงัดตึงงัดงัดตึงงัดตึงงัดตึงงัดงัดตึงงัดตึงงัดอ่าหน่อยงัดตึงงัดตึงงัดตึงงัดงัดตึงงัดตึงงัดตึงงัดงัดตึงงัดกระตึงงัดตึงงัดงัดตึงงัดตึงงัดตึงงัดเอาเจ้าเร็วๆสู่พี่ดาวงัดตึงงัดเร็วๆเร็วเอองัดตึงงัดงัดตึงงัดเอองัดตึงงัดตึงงัดตึงงัดงัดตึงงัดเอาเร็วๆเร็ว สองสี่พี่น้องอาบน้ำเตรียมตัวใส่บาตรนะคะ วันนี้เราจะใส่บาตรนะคะ ร่วมกัน กับคุณไม้นะคะ เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้สีดอหูพับนะคะไป พี่ดาวอาบอยู่ พี่ดาวอาบเสร็จแล้วก็จะจอต่อ ไปจะจอไปอาบต่อ เดี๋ยวพระอาจารย์จะมาก่อน ฮะ ไปหยิบตะกร้าไป ตะกร้าหนูตะกร้าหนู ตะกร้าหนูอันไหน ตะกร้าหนู ไปรอน้องสิน้องยังไปรอตัวเองเลยไม่ต้องรอน้องอยู่นี่ เก็บตะกร้าไม่ใช่ของน้องสีชมพูของหนูตัวไหน โหเต็มจอเลยไป เสียงใครวะ ดาวบอกเสียงใครวะ
ไปยังก่อน
ปัดโทหูไปก่อนอีก ไปคนเดียวเลยวะ พ่อหนูหายไปไหนพ่อหนูหายไปไหน รถน้ำแข็งมาครับ อ่ารอรอรอ รอพระอาจารย์ก่อนลูกรอน้องด้วย นั่งลงเลยคนเก่งเร็ว หันหน้ามาดีๆ อืมนั่งลงดีๆ เออ
นั่งลง
อ่านั่งลงดีๆครับเออ
เอา เออมาลงท้องมาพระ
เอาวางตะกร้าไว้ก็ได้
พระ
วางตะกร้าไว้ก็ได้โอเค
เอา
โอเคครับ รอก่อนนะครับพระอาจารย์ยังไม่มาครับ
อ๋อ
ดูท่านั่ง ดูท่านั่งนาย
เอาไปเซ็ตมือบ่ได้หรอกมันสะอาด
รอพระอาจารย์ก่อนนะครับนู่นจอจอมาแล้ว นางน้อยมาแล้วถือตะกร้ามาแล้ว น้องมาแล้วน้องมาแล้ว
เออ พระอาจารย์มาแล้ว
มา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 นั่งลงรอพระอาจารย์ก่อนนุ่นพระอาจารย์มาแล้ว
ตัวไปอยู่กับพุ่น
เออ พี่ปื้มไปอยู่ฟังพุ่นก็ได้
เออ
อืม เจ็บลงดีๆเป็นยังขาหลังนั่น
ขายาวโพด
ขาเงาๆเก็บให้เมิดพุ่นพระอาจารย์มาแล้ว แน่ๆอย่านอน
เอา
<laughs> อย่านอนลูกหน่อยอย่านอนอย่านอน
นั่งกันแล้ว
แล้วล้วงปากกันทำไมลูก หืม นิมนต์จ้าพระอาจารย์
นี่มันเป็นมาองค์เดียวกัน
อืม
เอาเนาะ บนสูงบน บนสูงเอาเซ็ตมือออก
โอ้อีหลาหน่อยอีหลาหน่อยก็ยกมือคือกัน
เอา สูง
นู่นพระอาจารย์มาแล้ว
เอา เอาทีละไม่มันใส่บาตรกับลูกเลย
บอ
บนเจ็บ ครับไปเจ็บสูง
เจ็บ เจ็บจ้ะเจ็บเจ็บ เจ็บ
ถือไว้ถือไว้ลูกถือไว้ถือไว้
เจ็บไปดิ
ถือไว้ถือไว้ถือไว้ลูก
เจ็บ
ถือไว้อาจจะจ่อใส่ก่อนผู้น้อยถือดีๆถือดีๆบอผู้น้อยนั่นล่ะใส่ก่อน
ผู้ใหญ่ใส่ก้อนตัวนั้น สูง
เอ อ
เก็บ
พี่ดาวเลยได้ใส่ก่อนจอยเห็นบ่เอา
เก็บไปดิ
เออเอานางรับพรลูกหน่อยนางรับพรลูก
เอา
เก่งนี่ว่า
เออนางรับพรพอเลิน
โอ้นี่เลยเว้ย
เอา
อ่ารับพรนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวเมวโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิตังปริตังตุมหัง ขิปปเมวสมิจตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยะถามณิโชติระโสยะถา
เด้อสีดอหูภาพมารับเอาส่วนบุญส่วนกุศลเด้อ
วิวาทนาสี
ไปเป็นเทวดาอยู่บน
สนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรร้มาวาทาน
สวรรค์ชั้นฟ้าเด อไปเกิดภพภูมิที่ดี
เอา
โนสุขัง
กลับลงกลับ
ภาลัง
เอากลับลงกลับดาวกลับครับ กลับดีๆกลับอีกเสียง กลับเอีย
อ่า
อ่าสาธุนะคะบุญกุศลที่เราได้ทำในวันนี้นะคะเราทำร่วมกับ
เอา เอา
คุณไม้เขาใหญ่นะคะเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้สีดอ
เอา
หูพับนะคะไปเกิดในภพภูมิที่ดีนะคะ
เออมารับส่วนบุญส่วนกุศลเด้อสิดอกคุณพับเอ้ยบุญคุณปุญญาปัญญาเมียปธรรมธรรมดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาที่ปกปักรักษานะมึงหมุนนี่ก็ได้ รับเอาส่วนบุญส่วนกุศลที่ผู้ข้าได้เฮ็ดได้ทำเด้อ
อืม
สาธุโอ้ย เจ็บเอาเออเจ็บเอา เอา
ไปเข้าบ้าน เข้าบ้านเข้าบ้าน เข้าบ้านเข้าบ้านลุกขึ้นลุกขึ้น
เอาลุกขึ้น
อ่าเข้าบ้านครับจันเจ้าไม่เข้าบ้านเหรอ
มาลุกขึ้น
จันเจ้าไม่เข้าบ้านเหรอคะ อืม ไป
เก็บเอา
ช่วยเอาช่วยเอาจะนะ
เนี่ย
เออเอาเลยนี่เลย
มาเดี๋ยวหันมาทางนี้กันเลยเดี๋ยวมาอ่ะ
ไม่เห็นนุ่งคุณไหม
งัดเทิงงัดเทิงงัดเทิงงัดงัดเทิงงัดเทิงงัดเทิงงัดงัดเทิงงัดเทิงงัดเทิงงัดงัดเทิงงัดกับเทิงงัดเทิงงัดโอ้ก็น้อยกับตาที่ปิวแท้ละงัดเทิงงัดเทิงงัดเทิงงัดงัดเทิงโอ้ท้องฟ้าสวยมากงัดเทิงงัดเทิงงัดเทิงงัดงัดเทิงงัดกับเทิงงัดเทิงงัดงัดเทิงงัดเทิงงัดเทิงงัดงัดเทิงงัดเทิงงัดเทิงงัดงัดเทิงงัดเทิงงัดอ่ะน้อยงัดเทิงงัดเทิงงัดเทิงงัดงัดเทิงงัดเทิงงัดเทิงงัดงัดเทิงงัดกับเทิงงัดเทิงงัดงัดเทิงงัดเทิงงัดเทิงงัดอาจารย์เจ้าแล้วสู่พี่ดาวงัดเทิงงัดแล้วแล้วเอองัดเทิงงัดงัดเทิงงัดเอองัดเทิงงัดเทิงงัดเทิงงัดงัดเทิงงัดเอาเร็วเร็วเร็ว อ่ะอ่ะเออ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  อ่าโอ้ งัดงัดเทิงงัดเทิงงัดเทิงงัด งัดตึงงัดตึงงัดตึงงัดงัดตึงงัดตึงงัดตึงงัดงัดตึงงัดตึงงัดตึงงัด สาวน้อยกับตะกร้าสีชมพูของเขาสวยมากเอ้ยเฮ้ยฮึบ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  โอ้โหถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ เอฟ ซี ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันเข้ามาเยอะๆนะคะแล้วเราเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีค่ะ